กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน หน้าแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง หลังจากหิวนอนหลายมื้อพี่น้องเอ้ย ซีดโทรม เมื่อคืนนี่ก็ไปเยี่ยมอันหนุ่มเสือเนาะ หลานชายพี่น้อง นอน เพิ่นเฮาไปนะเพิ่นนอน เพิ่นว่า แม่เพิ่นว่าไคแน่แล้วว่าซั่น แต่ว่าท้าวเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลงท้องเจ็บท้องนะประมาณ 3 มื้อพี่น้อง เฮาไปแว่จอบนะ 2 โมงเมื่อคืนนี่เนาะ หลังจากอันเฮาขายของมาแล้ว เฮาไปแว่กับกิกกี้สองคน มากับลูกสองคนพี่น้องเอ้ย บ่าย 2 โมงกลางคืนพี่น้อง ไปแล้วก็หนุ่มเสือก็นอน แม่เพิ่นว่าไคแน่ แต่ว่าเฮานั่นอยากให้กองยางสาดไปกินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเซาหลายคนแล้ว ยางสาดยางกุงเนาะ ช่วงกิกกี้เป็นน่ะก็กินยางสาดนี่แหละปะลุงเอ้ย มื้อนี้เฮาก็จักสิไปไสต่อพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็สิได้ไปขายของบ้านม่วงไข่เด้อพี่น้อง ม่วงไข่ดอนตูมเด้อ หน้าหิวนอนพี่น้องเอ้ย เห็นเบิดคู่เม็ดเลยผ้า ตอนนี้กำลังนั่งเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นอยู่พี่น้องจ้า ต้มเขียวต้ม เฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะ ก็สิประมาณนี้ ต้มมะขามเปียก แล้วก็ต้มน้ำตาลนะพี่น้องเนาะ นี่ บ่ฮู้ว่าสิหวานบ่หวานดอกมื้อนี้ น้ำตาลเฮาก็บ่หลาย น้ำตาลอยากเบิด แม่น้องแก้มบุ๋มก็ใส่แบบว่า ตะกี้ก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอก เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาขายหลายงานเลย เฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นก็สิบ่เป็นโหเนาะ หิวนอนแล้วหน้าดำพี่น้องเอ้ย หน้าซีดหน้าโทรม เมื่อคืนนี่มาฮอดเฮือนประมาณ 2 โมงเนาะ ประมาณ 4 โมง ไปเยี่ยมหนุ่มเสือน่ะ 2 โมง เพื่อสิมาฮอดพี่น้องเอ้ย ก็ไกลเติบเนาะ ตัวเมือง เมืองไซภูทองพู้นแหละ อยู่ตัวเมืองเลยพี่น้อง ขายของก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่บ่ได้ค่อยได้ขาย ไปกว้างไปไกลซื่อๆ ว่าซั่นซะ หากเฮ็ดไปพี่น้อง จักสิหาหยัง บ่มีแนวหาเนาะ คือเฮาถ่ายคลิปกะ ยอดวิวกะพอปานนั้นนะพี่น้อง ยอดวิวบ่ค่อยดีปานใด ก็เลยหาไปแบบนี้ ขายเครื่องขายของไป ได้งานละ 300 400 ก็เอาเนาะ จักสิหาหยัง <laughs> หากหิวนอนก็บ่คุ้มปานใดดอกพี่น้องเอ้ย มื้อไปกับเอื้อยสนีก็ไปไกลได้ บ้านนายูง เมื่อคืนเนี่ยไปกับลูกกิกกี้พี่น้องเอ้ย ไคแน่แล้วก็แม่ก็ชวนไปขายของนำ แต่ว่านางก็ยังเจ็บคอยังไออยู่ จ้า ต้มลูกชิ้น ต้มน้ำลูกชิ้นพี่น้อง นี่ นี่ ต้มน้ำมะขามเปียกพี่น้อง มันพดคักๆ เฮาจั่งเอาแป้งลงพี่น้องเอ้ย แป้งแมว วิธีเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ต้มแต่ละรอบก็สิหลายเติบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันสมมุติว่าเฮาใส่หมากพริกแห้ง หมากพริกแบบว่าหมากพริกเฮาคั่วแล้ว มันก็สินานเสียเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิลองใส่หมากพริกห้าว หมากพริกแบบคั่วแล้ว หน้าตาสิเป็นแนวใดพี่น้อง ถ้าเบิ่ง สิโอเคบ่ แม่น้องแก้มบุ๋มเห็นของเขาเจ้าเมื่อคืนวานนี่เนาะ ไปขายของแล้วก็ไปลำเบิ่งน้ำจิ้มเขาเจ้าพี่น้อง แบบว่าเฮาไปเฮาก็ต้องเบิ่งนำพี่น้องเอ้ย ต้องเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนำ แม่ค้าสวรรค์บ่ แม่ค้าอันแถวปากซ่องบ่เนาะ เฮาไปลำเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ด แต่เขาเจ้าคั่วหมากพริกห้าวใส่นำ น้ำหน้ามันนะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิลองเฮ็ดเบิ่งมื้อนี้แหละ สิเป็นแนวใดก็ถ้าเบิ่งกันเด้อพี่น้อง น่ากินบ่ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง อันนี้คือห่อส้มปลาเด้อพี่น้องเด้อ ห่อส้มปลาเฮาเนาะ สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย นางกินแล้วบ่ข้าว โอ้ย มาสิแม่ สบายดีเด้อพี่น้อง ทุกคนทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอามามุม นั่งลง นั่งลง บุ้มปิดน้ำพัดลม กินข้าวกับส้มปลาพี่น้อง <coughs> หิวนอนกินข้าวก็บ่แซ่บ หนุ่มเสือมาบ่หรือบ่ได้มา เห็นแต่ย่าอาเนยมา จักหน่อยเฮาสิไปถามเบิ่ง เพราะว่าย่าอาเนยเพิ่นนอน เพิ่นไปนอนนำหลานเพิ่นเมื่อคืนนี้ มากินเนาะ
ไปปะลุง
น้องมาแม่น้อง
ยัง
มาคำข่าวบ่มึงบอกกินบ่
กินข้าวกันเด้อปะลุง
น้องเอา
แล้วคำเขาไป แม่
ผมเห็ดเพิ่งเวิร์กอยู่พี่น้องเอ้ยบายก็บ่ได้ บายก็ให้กะกะ
มาบัด
จบลงไปพอดีอีแม่เอ้ย บ้านนี้สิเปลี่ยนเป็นนักร้องยิ่งพี่น้อง เอาขึ้นมาเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเนาะเอาเป็นคอนเสิร์ตก็ต้องมีเนาะจะเล็กจักหน่อยเนาะ เพื่อหมอลำแต่งหน้าแต่งตากันเดียว <laughs> นั่งเอกข่อยยังบ่ทันเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยกำลังใจน้อย
คนน่ะหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ฟังทายฟังทายมา
หลายแฮง แต่ว่าฮ้านหมอลำน่ะใส่รถฮุนได
ดวงใจสมัยพ่อที่เราบ่ น้องสาวเราพิสมัยบ่ เอาคนใดสองคนเลือกเอาโลดเจ้า เอาดวงใจสมัยพ่อเนาะขอเสียงตบมือสวดๆให้เพิ่นแน่น้องสาวเราดวงใจสมัยพ่อ
ร้องสด ร้องสดเสพสดเด้อพี่น้องเด้อ คนขายก็หลายพี่น้อง คนเบิ่งลำเรื่องก็หลายหลาย กิกกี้ กิกกี้ เฝ้าฮ้านถ้า คนน่ะหลายหลายจนว่าย่างจนสิบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าฮ้านหมอลำเรื่องน่ะน้อย คนประมาณเจ็ดแปดคนนี่แหละ อยู่ในฮ้านหมอลำเรื่องนี่พี่น้องเอ้ย ร้องสด เสพสด แต่ว่าหมอลำเรื่องก็น้อยไป วงน้อยไปพี่น้อง สิเมือแล้ว โอ้ย เอาไปมาน่ะ ฮ้านน้ำผึ้งนะ แต่ว่า แม่ค้าคือกันแหละ ซื้อกิน ถุงเท่าไหร่ 10,000 บ่ ซื้อไปให้กิกกี้แหน เพราะกิกกี้บ่นอนหลับพี่น้องจ๋า นี่ ตอนนี้กาย คนก็หลายพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่ได้ค่อยได้ขายปานใด ฮะ ฮะ ว้ายก็เบิ่งคนคนสิเบิดก็เก็บกิกกี้อยากนอนแห้งได้นี่เนาะ สามมื้อ เออสอง กิกกี้
นอนหมดกินเฮา
ฮะ
ไปปะลุง
นอนบ่อิ่มบ่
หมดกินเฮา
หมดครบนางไปนอนในตีนกระไดเขาล่ะพี่น้องในตีนกระไดเฮือนเขาเจ้านั่นเลยหมดแดงไพ่จะมาครบนางนอนนอนน้อยเดียวอ่ะสัตว์ลุกทั้งงายเลย เอาล่ะพี่น้อง ขายแล้วแล้ว
ไปแล้ว
เอาล่ะเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ลงคลิปบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ